การบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกิน สิบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง
พี่ครับพี่ครับ การบวกคืออะไรหรอ
การบวกก็คือ การนำเอาของสองกลุ่มมารวมกัน แล้วนับรวมกันทั้งหมด ว่ามีกี่ชิ้นไงครับน้อง
อ๋อ อย่างเช่น ถ้ามีลูกบอลสองลูก แล้วเอามารวมกับอีกหนึ่งลูก ก็จะได้สามลูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลย นั่นแหละคือการบวก
งั้นเรามาลองทำโจทย์การบวกง่ายๆกันดูนะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง น้องมีลูกอม สาม เม็ด พี่ให้อีก สอง เม็ด รวมแล้วน้องมีกี่เม็ด ตัว
สามบวกสองเท่ากับห้า
ตัวอย่างที่ สอง มีนก สี่ ตัว บินมาเพิ่มอีก หนึ่ง ตัว มีนกรวมทั้งหมดกี่ตัว
ได้สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าครับ
ตัวอย่างที่ สาม มีดินสอสองแท่ง พี่เอามาวางเพิ่มอีกสองแท่ง รวมแล้วมีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง
สองบวกสองเท่ากับสี่ครับ
ตัวอย่างที่ สี่ น้องมีขนมปังหนึ่งชิ้น แล้วพี่เอามาให้อีก สาม ชิ้น รวมมีขนมปังทั้งหมดกี่ชิ้น
หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่
ตัวอย่างที่ ห้า มีแอปเปิลห้าผล น้องเก็บมาเพิ่มอีก สอง ผล มีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล
ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดครับ
เก่งมากเลยครับน้อง การบวกก็แค่การเอาของสองกลุ่มมานับรวมกันว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองครับน้องชาย
เย่เข้าใจแล้วครับพี่ ผมจะตั้งใจเรียน หมั่นฝึกทำแบบทดสอบเยอะๆ ให้เก่งขึ้น คิดเลขให้คล่องให้ได้เลย น้องๆนักเรียนทุกคนก็พยายามฝึกดูนะครับ สนุกและง่ายมากเลย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ครับ